มาถึงเรื่องราวของคางคกกันบ้างดีกว่า
คางคกทำไม
คางคกเดินทางรอบโลกฮะ
เฮ้ย
นี่เดินทางข้ามโลก หกพัน ไมล์ซ่อนตัวในกระเป๋าเดินทางสาวนะครับผมสาวเวลฮะ
วัคซีนครบยัง
แฉข่าวเช้า
นี่วัคซีนไม่รู้ฉีดหรือเปล่านะแต่ตุ่มขึ้นแล้ว
เฮ้ยพี่ดาลิง
ครับผม นี่ฝีดาษคก
เออนักศึกษาชาวเวลส์ตกใจสุดขีดนะครับเมื่อคางคกตัวหนึ่งเนี่ยซ่อนอยู่ในกระเป๋าเดินทางของเธอหลังจากเดินทางมาจากประเทศไทยว่ะ
ครับผม
คือสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าแฮนนาดูเรียนชาวสาวชาวเวลส์เนี่ยนักศึกษาด้านจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยคาร์ดิฟนะครับได้เดินทางไปทำงานอาสาสมัครที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่ประเทศไทย
ครับ
ซึ่งหลังจากใช้เวลาเดินทางกลับบ้านของเขาเนี่ยสามสิบห้าชั่วโมงเลยนะ
ฮะ
เดินทางถึงบ้านเนี่ยนะฮะเธอก็ unpack หยิบแปรงสีฟันและสิ่งของ สองสาม รายการออกจากกระเป๋าเดินทางในเวลาประมาณตีหนึ่งครึ่งคือก็โดยไม่รู้สึกถึงความผิดปกติที่อยู่ภายในกระเป๋าเดินทางของเธอว่ะ
ครับ
วันรุ่งขึ้นน่ะขณะที่เธออ่ะโทรศัพท์หาแม่ก็ต้องตกใจสุดขีด
ฮะ
เมื่อเห็นคางคกตัวหนึ่งอยู่ในกระเป๋าเดินทางของเธอมาอยู่ในกระเป๋าได้ยังไงตกใจเลยอย่างนี้ได้ยินเสียงบางอย่างมัน movement อยู่ในกระเป๋า
โอเคเคลื่อนไหว
จากนั้นก็ขยับแบบในกระเป๋าเดินทางก็เลยเปิดมาดูก็ตกใจวิ่งกรี๊ดล้อออกไปนอกห้องเลยนะฮะ
ครับผม
เพื่อนบ้าน
ครับเป็นไง
เพื่อนแบบร่วมบ้านตื่นมาก็เลยขนกระเป๋าไปในห้องอาบน้ำคางคกตัวหนึ่งก็กระโดดออกมา
ฮะ
ฉันกลัวมากเพราะบางอย่างในประเทศไทยมันค่อนข้างอันตรายไม่รู้มันมีพิษหรือเปล่า
อ๋อ
นางกลัวเรื่องพิษ
นะครับน้องแฮนนายังเผยอีกว่านะเธอกับเพื่อนร่วมบ้านรีบโทรศัพท์หาเจ้าหน้าที่
มีเสียง
อาร์ เอส พี ซี เอ นะครับองค์การนะฮะเพื่อสัตว์ป่าในสหราชอาณาจักรนะครับได้รับแจ้งว่าพวกเขาเนี่ยไม่สามารถมาเก็บคางคกตัวนี้ได้นะครับจนกว่าจะถึงวันถัดไปนั่นเอง
อืม
นะมีเสียงเหรอฮะ
มีเสียงคางคกอ่ะเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของคางคกตัวนี้กันว่าที่ได้เดินทางลัดฟ้าไปถึงบ้านเกิดของเขาที่เวลส์
ครับ อ่าฮะ
น้อง จำปาแสงชื่อชื่อชื่อเขา
น้องจะปาแสง
ชื่อจำปาแสง
น้องจะปาแสงน้องจะ
น้องจำปาแสงมีความรู้สึกยังไงบ้างที่ได้โกอินเตอร์และไปทำให้เขาตกใจถึงบ้านเขาครับ
นะครับ
อืม
โอเคครับแล้ว
แล้วไงต่อฮะ
พี่พี่อยากทราบว่าน้องเข้าไปอยู่ในกระเป๋าได้ไงฮะ
อ๋อก็คือแบบ ตั้งใจกระโดดลงไปงี้เฉย
แล้วตอนที่อยู่ในกระเป๋านี่คือเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ๆอืม
เราไม่ได้ส่งเสียงอะไรเลยใช่ไหมฮะน้องน้องจะปาแสงครับ อ๋อ
อื ม
ขอบคุณฮะเพราะว่าเดินทางสามสิบห้าชั่วโมงไปถึงอังกฤษนะฮะ
อ่ะอ่ะ
แล้วเรื่องเรื่องนี้น้องน้องจะจะจะบอกกับผู้สื่อข่าวว่าไงบ้างครับน้องจะปาแสงฮะ
อืมอืมเข้าใจแล้วก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทางทางสถานทูตประเทศไทยมีการทำเรื่องขอส่งตัวน้องกลับมานะครับเดี๋ยวเราจะมีการ
โอเคครับโอเค ครับ ใช่ครับผมน้องอยากกลับไหมฮะน้องอยากกลับไหมฮะ อ๋อยังไม่อยากฮะ
ยังไม่อยากยังอยากเที่ยวอยู่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวทางเดี๋ยวทางทางแชร์
ใช่ แล้วแล้วเขาถามว่าน้องมีพิษไหมฮะพ่นพิษไหมครับ อ๋อไม่ได้พ่น
ไม่พ้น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 
ครับผมอ๋อแล้วเช้านี้กูคุยกับคางคกแล้ว มีความสุขแล้ว happy
รายการเรามันยกระดับเนาะ
ใช่อ่ะ
ยกระดับยกยกระดับล่างไปเรื่อยๆ <laughs> ยกระดับบนมาไว้ล่างไปเรื่อยๆคนอะไรสัมภาษณ์คางคก
ครับผม คนเรานี่แหละครับ <laughs> ครับผม
เออ
เนี่ยนะฮะคนเราสองคนนี่แหละครับ
นะฮะอ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราถ้าเกิดทางสถานทูตไทยเนี่ยมีการทำเรื่องขอส่งกาแบบแลกตัวเอาน้องกลับมาเดี๋ยวทางแฉจะรายงานและอัปเดตต่อไป
ครับผม
แล้วกัน
นะฮะพี่ชาวครับเมื่อกี้เสียงจะปาแสงมากับญาติด้วยใช่ไหมครับ
นะฮะ แฉข่าวเช้า